มาอีกแล้วครับ วิธีสร้างแพทเทิร์นแบบวาดลงผ้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นกางเกงหญิงนะครับ กางเกงหญิงเหมือนเดิมนะครับผม กางเกงหญิงเอวสูงทรงกระบอกใหญ่นะครับ เริ่มกันเลยครับ ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนนะครับ มือใหม่ ตัวนี้เป้า29นะครับ เอวสูงมาก ส่งเป้าหน้านะครับ ตัวนี้มีจีบนะครับ ไม่ต้องเอียงนะครับ มีจีบไม่ต้องเอียง ดูเหมือนว่าช็อคจะ นี่เข้มมาหรือเปล่า ใช้ช็อคเข้มไม่ได้ครับ เลอะงานลูกค้า เอวตัวนี้เอว27สะโพก37นะครับ เอว27แล้วตัวนี้มีจีบด้วยเราก็บวกจีบเข้าไปด้วย3นิ้วนะครับ สะโพก37เราตัดชิ้นหน้า9นิ้วนะครับ แล้วก็บวกจีบเข้าไปด้วยนะครับผม เสร็จแล้วพอได้เส้นสะโพกแล้วก็แบ่งครึ่งระหว่างเส้นสะโพกกับเส้นเป้าหน้านะครับ ได้เท่าไหร่เราแบ่งครึ่งนะครับผม ยาว42แล้วเราก็วัด จุดกึ่งกลางออกมาหาริมผ้านะครับ วัดลงมาจนถึงปลายขาเลยนะครับ มีขีดแล้วก็ขีดขึ้นข้างบนเลยครับ เส้นจุดกึ่งกลาง จีบนิ้วครึ่งนะครับ ช่วงสะโพกในด้านล่างให้เราบวกจีบด้วยนะครับ บวกประมาณ 3-4 หรือว่า1นิ้วได้ครับผม ตัวนี้ไม่มีเข่าไม่มีต้นขานะครับ ทรงนี้ ไม่มีเราจะตัดยังไงใช่ไหมครับ ปลายขา25เราตัด23นะครับ ปลายขา25เราตัด23นะครับ อีก2นิ้วจะอยู่ชิ้นหลังนะครับผม พอเราได้ปลายขาแล้วให้เราเล็งขึ้นไปหาเส้นสะโพกเลยนะครับ นี่แบบนี้เลยครับ มันก็จะได้ขนาดของเข่าและก็ต้นขานะครับ ให้เราวัดมาหาจุดกึ่งกลางได้เท่าไหร่ วัดออกมาฝั่งนี้เท่าๆกันนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ขีดขึ้นไปหา แบบนี้ครับ เสร็จแล้วครับแผ่นหน้า